น้องคบหากับ หนุ่มอเมริกันที่ขับรถ Uber แล้วก็เป็น homeless ด้วยนะคะ คืออาศัยอยู่ กินนอนอยู่บนรถไป สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับป้าแก้ว channel วันนี้ มีเรื่องนี้มาคุยค่ะ บังเอิญว่าไปเจอโพสต์นี้เข้าพอดีนะคะ คือ เรื่องมีอยู่ว่า น้องท่านนี้ รู้จักกับ หนุ่มต่างชาตินะคะ คือก็คุยกันโทรคุยกันมาตลอด เขาวางแผนว่าจะมา หาที่เมืองไทย แต่บังเอิญว่าปิดประเทศซะก่อนนะคะ ช่วงนั้นนะ ระหว่างที่คบกันก็จะมีปัญหาทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆเรื่องมาตามภาษาคนคุยกันทุกวันนะคะ ตามภาษาแฟนกัน แล้วทีนี้ เขาทำงาน ขับรถนะคะขับรถแท็กซี่ แล้วเขามีเรื่องกับแฟนเก่าวุ่นวายกันมาก็เป็นปัญหาเรื้อรังมานาน เขาก็เล่าทุกอย่างในชีวิตของเขาให้ฟังนะคะ แล้วทีนี้ น้องบอกว่าเขาเป็นฝรั่งที่ไม่รวยเป็นฝรั่งธรรมดานะคะ แต่ว่าขยันทำงานยอมลำบากทุกวัน เขาบอกว่าในช่วงแรกๆที่คุยกันเนี่ย ผู้ชายคนนี้มีปัญหากับแฟนแล้วก็เลยได้ย้ายออกมานะคะ เพราะว่าแฟนขนทุกอย่างไป แล้วก็เขาใช้ชีวิตในรถ ทั้งวันนะคะ อาศัยการไปอาบน้ำไปทำธุระในโรงยิมในยิมนะคะ ตอนแรกเขาก็ไม่กล้าบอกน้องนะคะ กลัวน้องจะรับไม่ได้ เขาบอกว่าที่เขาต้องใช้ชีวิตแบบนี้เพราะว่ามีปัญหากับแฟนเก่าแล้วแฟนเก่าขน ของขนเข้าของทุกอย่างออกไปอย่างที่บอกนะคะ แล้วก็คง ไล่ออกจากบ้านหรือไม่ก็คือเช่าบ้านอยู่นะคะ แล้วก็ ย้ายออกมา หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่า ดิฉันสงสัยว่าในเมื่อเขาก็มีงานทำนะคะทำไมไม่เช่าบ้าน หรือว่า ในประเทศอเมริกาเนี่ยการเช่าบ้านมันจะยุ่งยากมีปัญหา หรืออะไร แต่ว่าเขามีงานทำเนี่ยค่ะ เช่าบ้านก็ไม่น่าจะมีปัญหาเนาะหรือว่าอยากจะเซฟค่าใช้จ่าย เพราะว่าในช่วงที่มีปัญหากับแฟนแยกตัวออกมาเนาะอันนี้ก็เป็นไปได้ แต่น้องก็ไม่ว่าอะไรนะคะ <coughs> เพราะว่า ก็ยังถือว่าเขาโอเคอยู่ แล้วน้องก็รักเขาในระดับหนึ่งถือไม่กลัวว่าเขาจะ รวยหรือจนนะคะ อันนี้น้องไม่หมายเลย แล้วทีนี้ เขา เกิดโดนยกเลิกใบขับขี่เพราะว่าโดน จับความเร็วในการขับรถถึง5ครั้งก็เลยยกเลิกนะคะเขาก็เลยจำเป็นต้อง ตัดสินใจขายรถนะคะแล้วก็ย้ายไปอยู่อีกประเทศหนึ่ง <laughs> อีกรัฐหนึ่งนะคะ ทีนี้เขาก็เครียดมากเพราะว่า วางแผนจะมาที่เมืองไทย เขาทำงานเยอะขึ้นได้เงินเยอะขึ้น แล้วก็ ทีนี้ มันก็ ยังคงมีปัญหานะคะเขาก็เลยอยากจะ ตัดสินใจไปเป็นทหารดีกว่าเพราะว่าการ <coughs> ไปเป็นทหารเนี่ย ชีวิตน่าจะดีขึ้นนะคะ ในเรื่องสวัสดิการอะไรทุกอย่างต่างๆน้องก็เลยมาโพสต์ถามว่าการเป็นทหารอเมริกันมันดีไหมมันจะเหมือนกับเป็นทหารไทยไหม ถูกเจ้านายยศสูงๆคอยกลั่นแกล้งหรืออะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ต้องฝึกนานไหมระยะการฝึกเขาจะมีเวลาโทรหาหรือส่งข้อความหรือติดต่อน้องได้ไหมนะคะ แล้วก็ ลองบอกว่าเคยอ่านว่าคนไทยที่ไปฝึกทหารส่วนมากจะนอกใจแฟนไปมีอะไรกับทหารหญิงที่ไปฝึกด้วยกันมันจริงแท้แค่ไหน ไม่ใช่ว่าหนูไม่ไว้ใจเขานะคะแต่เรื่องแบบนี้ไม่มีใครรู้ต่อให้1 ปีที่ผ่านมาเราจะไม่เคยมีเรื่องแบบนี้เลยแต่เรื่องแบบนี้ <coughs> จะให้วางใจเลย น้องก็ยอมรับยากนะคะ ทีนี้ข้อที่4น้องบอกว่าหลังจากฝึกเสร็จแล้วเขาต้องย้าย ไป ตลอดจริงไหมคะหรือขึ้นอยู่กับหน่วยงานที่เขาจะเลือกคำถามสุดท้ายหนูควรจะเริ่มทำใจว่าต้องเลิกกับเขา สักวันหนึ่งตั้งแต่วันนี้เลยไหมเพราะสำหรับหนูก่อนเจอเขาหนูไม่อยาก มีความรักแต่เขาเป็นคนที่ทำให้หนูเปิดใจอีกครั้ง พวกพี่ว่ามันจะน้ำเน่าไหม มันจะน้ำเน่าก็ได้แต่สำหรับหนูถ้าไม่ใช่คนนี้หนูคงพอแล้วและหนูลืมบอกไปว่าตอนนี้หนูสมัครเข้าโครงการออแพร์และคาดว่า จะได้บินไปอเมริกาปีหน้า ทีนี้ก็จะมี คน <coughs> เข้ามาตอบนะคะ ว่า ทหารอเมริกันสวัสดิการดีมากแต่ก็เสี่ยงมากด้วยเพราะไม่รู้ว่าจะโดน ดีพอยไปรบที่ไหนหรือทำงานอะไรถ้าสมัครทหารเรือหรือทหารอากาศ ได้ก็จะงานสบายขึ้นนะคะ แต่ว่าคะแนนการสอบก็จะสูงกว่าทหารบกค่ะเจ้านายสูงๆมีแกล้งไหมเรื่องพวกนี้มันมีอยู่ทุกที่แต่คงไม่ขนาด บ้านเราอะนะคะไม่น่ากังวล ฝึก10 สัปดาห์ค่ะอาจจะมีเวลาติดต่อไม่มีเวลาติดต่อกันมากนัก ข้อ3ที่น้องถามไปนะคะ เขาก็บอกว่าเรื่องนี้มันก็แล้วแต่บุคคลเลยแน่นอนว่าสิ่งเร้ามันมีทั้งทหารชายหญิงมีอารมณ์เปลี่ยวด้วยกันทั้งหมดนะคะ การได้กันเองเป็นเรื่องธรรมชาติค่ะแต่ถ้าคนของเราซื่อสัตย์กับเราเขาก็ไม่ทำถ้าไม่มีความไว้ใจกันก็คงเป็นคู่ชีวิตกันไม่ได้คนนอกใจไม่ต้องไปเป็นทหารมันก็นอกใจอยู่ดี แล้วคำถามข้อที่4ที่น้องถามมานะคะเขาก็ตอบว่าต้องย้ายที่อยู่ในช่วง 4-6 ปีแรกบ่อยๆค่ะ <coughs> แต่ก็ไม่ทุกคนนะคะแต่ส่วนใหญ่จะโดนย้ายแบบนี้ไปเรื่อยๆแต่ว่าภรรยาสามารถติดตามได้ค่ะ ถ้าอยู่กับทหาร 21 ปีสวัสดิการดีมากๆทั้งลูกทั้งเมียคิดว่าเป็นทางเลือกที่ฉลาดกฎของทหารห้ามนอกใจนะคะถ้ามีชู้แล้วจับได้ พวกเงิน pension อะไรพวกนี้ ทั้งหมดเนี่ย ที่สะสมมาก็จะไม่ได้เลยถือเป็นเรื่องใหญ่มากแต่ต้องแต่งงานก่อนนะคะถ้าเป็นแฟนก็ไม่นับกฎนี้ ส่วนที่น้องถามว่าควรทำใจล่วงหน้าไหม ก็บอกว่า ไม่ควรคิดทำอะไรไปก่อนล่วงหน้าเพราะไม่มีใครคาดเดาอนาคตได้ขอใช้ชีวิตทุกวันแบบมีสติปัญหามีทางออกเสมอนะคะ แล้วก็มีหลายๆท่านที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะบอกว่าทหารอเมริกันดีค่ะสวัสดิการดีมากลูกเมียสบายยิ่งเป็นตั้งแต่อายุน้อยๆบางคนก็ลาออกมาหา งานอื่นทำหลังจากเก็บเงินเกษียณได้พอสมควร <coughs> ขึ้นอยู่กับว่าไปเป็นทหารหน่วยไหนมีเวลานิดหน่อยก็มีเวลา อยู่นะคะ ปล.ท่านที่มาคอมเมนต์ก็บอกว่าเธออยู่อเมริกาพูดตามตรงถ้าน้องมา au pair เดี๋ยวน้องจะเจอคนอีกมากมายแฟนน้องมีลูก2คนบอกเลย ส่ง child support เงินเดือนเผลอๆเหลือน้อยมากทหารใหม่เงินเดือนไม่เยอะนะคะถ้าก่อนหน้านี้เขาไม่จ่าย child support โดนย้อนหลังอีกไม่รู้น้องกับแฟนอายุเท่าไหร่แต่เขาจะมาเมืองไทยยังไงแต่ถ้าขับ Uber Homeless แถมตอนนี้รถไม่มีไม่เถียงว่าอเมริกามีทางไปเสมอแต่เราจะเริ่มต้นแบบนี้ทำไมถ้ามีคนดีและพร้อมถ้าน้องได้มาเป็นออแพร์จริงๆเดี๋ยวน้องก็จะเห็นว่าภาพมันไม่ได้สวยใบขับขี่โดนยกเลิกนี่ต้องทำอะไรผิดร้ายแรงก็คืออย่างที่บอกไปนะคะว่า แฟนของน้อง เขาโดนจับความเร็ว5ครั้งก็เลยยกเลิกนะคะโดนยกเลิกใบขับขี่ นี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่ คลิปนี้นะคะก็คือ <coughs> น้องคบหากับ หนุ่มอเมริกันที่ขับรถ Uber แล้วก็เป็น homeless ด้วยนะคะคืออาศัยอยู่ กินนอนอยู่บนรถไปอาบน้ำในจิมนะคะ มีปัญหากับแฟนเก่ามีลูก2คนนะคะ แล้วก็ หลังจากนั้นก็โดนจับความเร็ว5ครั้งแล้วก็โดนยกเลิกใบขับขี่ นะคะจากนั้นเขาก็ย้ายไปอยู่อีกรัฐหนึ่งแล้วก็รถ มันเสียนะคะก็เลยต้องซ่อมเยอะแยะมากมายก็เลยตัดสินใจขายแล้วทีนี้ก็เลยมีปัญหาขึ้นมาเขาก็เลยตัดสินใจว่าจะไปสมัครเป็นทหารดีไหม น้องก็เลยมา ถาม ข้อดีข้อเสียของการไปเป็นทหารของอเมริกันว่าจะโดนกลั่นแกล้งโดนเจ้านายแกล้งไหมแล้วก็ ทหารหญิงทหารชาย ชอบมีอะไรกันไหมเรื่องการนอกใจน้องต้องทำใจไว้ก่อนไหม ก็คือเรื่องทำใจอะนะคะถ้า คิดว่าการที่เขาไปเป็นทหารแล้วเราจะต้องทำใจ ไว้ต้องเลิกกันในสักวัน คุณจะเสียเวลาคบไปทำไมอะคะใช่ไหม คนเรา เอาตรงหน้าไว้ก่อน มันต้องเชื่อใจกันนะคะให้โอกาสซึ่งกันและกันถ้าคุณรักเขาจริงแต่ว่าถ้าจะบอกว่าให้ทำใจเผื่อล่วงหน้าในการที่จะเลิกกัน สักวันนี้ไม่ดีกว่าเหรอทำไมจะต้องมานั่งหวาดระแวงว่า ในอนาคตจะต้องได้เลิกกันจริงไหมคะเอาล่ะค่ะดิฉันก็ ขอฝากคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เรื่องทั้งหมดทั้งมวลก็เอวังด้วยประการฉะนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
Thank you. ป้าแก้วchannel สวัสดีค่ะ